Nu læg på. Timer out du kan også give personer til afforestillinger indlæg fra ti sekunder til fireogtyve timer. Hvad, hvad fanden er det for nogle? Få fire information. Hvad fanden er det for nogle? เอ้ากลับหัวไม่ได้อีก Jeg ikke forstår. Er det start nu? <laughs> พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยสวัสดีนะคะทุกคน ตายแล้วนานแล้วไม่ได้ขึ้นไลฟ์ ไม่รู้ว่า ได้เปิดเอ่อ สร้างรายได้หรือเปล่า ไม่รู้กดอะไรต่อกดอะไรมันมามากมายเลยค่ะทุกคน ใครเข้ามาแล้วก็หวัดดีนะคะ ไปเก็บพริกค่ะ เก็บพริกเก็บมะเขือ เพราะว่ามันหนาวแล้ว แล้วก็ นอนกล้องไม่ได้ งงอ่ะ ตอนขึ้นก็ขึ้นตอนนอนนะคะ ทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันกลับไม่ได้ ไม่ไม่เข้าใจว่า ไม่เข้าใจว่าทำไมมันกลับกล้องไม่ได้ ชมบรรยากาศเอ <laughs> ทางด่วนด้วยกันค่ะทุกคนลองขึ้น ไม่รู้มีมีโคไหมคะ ไม่รู้ว่าอ่านตรงไหนเนี่ย มันอ่านไม่ได้เลยเนี่ย อ่า อะไรอะควาสปีละแอละ อะไรก็ไม่รู้ทุกคน เขาบอกว่า up to sister ห้านาทีเขาว่างั้น อะไรเนี่ย ค่อยงงอ่ะ ไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะคะทุกคน ทำไมเป็นแบบนี้ ลองขึ้นดูสักห้านาที ว่า มันจะยังไง อ๋อ คอมเมนต์อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะ อ๋อ super super chat live chat top chat เอ่อ top chat ลงมา ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามา ไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะทุกคน งงเหมือนกันว่าขึ้นยังไง เพราะว่านานนานมากเลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์เนี่ย ฝนก็ตกทุกวันนะคะ ลมก็แรง ขอบคุณนะคะที่เข้ามา โอ้ยเดี๋ยวต้องไปเรียนรู้ใหม่แล้วเนี่ย ไม่รู้เลยค่ะว่า เป็นยังไง เฉยอะ งงอะทุกคนงงมากเลยค่ะตอนเนี้ย ดูรถไอ้นั่น รถไฟนะคะ อยู่ข้างถนนในนี่ ลองขึ้นดูค่ะ ลองขึ้นดูเนี่ย ไม่รู้ว่า ได้เปิดพี่โคหรือเปล่า ได้เปิดสร้างรายได้หรือเปล่า ไม่รู้เขาให้กดอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ Welcome to live chat Husk at vi skulle til på wait og video høj vores เพลงละ เนาะ ไม่รู้ว่าไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะคะ ถ้ามีคนคอมเมนต์ก็ไม่เห็นเลยนะคะทุกคน ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อ๋อยายทิพย์สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ลองขึ้นดูนานแล้วมี มีเอ่อ มีโคไหมคะยายทิพย์ ไปบ้านตาค่ะ ไปเก็บพริกมันหนาวแล้ว ลองขึ้นดูลองขึ้นดู แวะมาทักทายจ้า มี มีโฆษณาไหมคะ ถามตรงๆเลย ไม่ต้องโคเคอละ สบายดีนะคะยายทิพย์ เห็นไปขายของ น่าสนุก ดูค่ะ ยาวมากจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ้ายาวก็กระโดดไปเลย ไม่ต้องนั่น ไม่ต้องอยู่นาน กระโดดได้กระโดดเลยค่ะ มันเร็วมากหกนาทีแล้ว เดี๋ยวเอาอีกสักสี่นาที เวลาเร็วมากนะคะ ชมท้องถนนไปด้วยกันบรรยากาศอึมครึม ข้างนอกนี่ ลมแรงมาก ขออีกสี่นาทีค่ะ โอ้โห ตอนนี้ทั้งเอ่อทั้งเวลาหัวดิ่งลงทั้ง เอ่อ <laughs> ขอบคุณค่ะยายทิพย์ หัวดิ่งลงหมดนะ ไม่มีคนชมให้ ไม่มีคลิปไม่ปัง คลิปไม่นั่น ไม่มีคลิปจะลง ก็ ช่างมันค่ะ เหนื่อยละ ชมบรรยากาศไปนะคะ อีกสามนาที เอาให้ได้สิบนาทีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกดไลค์ กดแชร์ มาให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆค่ะ ลองขึ้นนอนโทรศัพท์ไม่ได้อ่ะ งงอ่ะ ใช่ไหม โอ้ย เหรียญก็ไม่มีใครทำหล่นเลย หายากเหลือเกิน ยายทิพย์ ไม่ได้กับเขาหรอก ค่ะ สู้ไปด้วยกัน ถ้ามีเวลาก็จะ ไปหาวันหนึ่ง สองสามรอบนะคะ ถ้ามีเวลาวันเสาร์วันอาทิตย์นี่หยุดก็ จะไปได้อยู่ค่ะ แต่ก็มาบ้านตางี้ก็ไม่ได้ไม่ไม่ค่อยได้ไปหาเพื่อนก็จะไปช่วงเช้าตอนอยู่บ้าน แต่วันธรรมดาทำงานนี่ก็เลิกงานมานี่ก็ต้องวิ่ง ถ้าไปหาใครไม่ครบทั่วถึงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อีกนาทีครึ่งค่ะ ยายทิพย์กินข้าวยังคะได้อะไรกินวันนี้ เห็นกินตำกุ้งสดตำ กุ้งเด้ง โอ้ยเป็นตาแสบหลาย อาหารบ้านเรา อันนี้ก็เป็นเอ่อสถานีรถไฟ นี่ค่ะ ใหญ่มากเลยสถานีนี้ รถไฟก็ไปแล้วค่ะ รถไฟเมืองนอกนี่นั่งสบายค่ะ ไม่เหมือนบ้านเรา เบาะนิ่มนิ่ม สะอาด โอ้ยสู้ๆค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะช่วยนั่นให้ค่ะ โอ้ยน้ำตกหมูน่าทานนะคะแซ่บๆไม่ได้กินนานละ ยายทิพย์ขายของอยู่ที่ไหนคะ ลืมแล้วนะเนี่ย อยู่ภูเก็ตหรือว่าอยู่ไหน หรือว่าอยู่ไอ้ไอ้นั่นไอ้อะไรนะ พัทยา โอ้ยสิบสองนาทีแล้วไปแล้วค่ะยายทิพย์ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย ลงตรงไหนเอ่ย